EP 941 ศาลพิพากษาว่า คดีอาญาซึ่งมีอัตราโทษเกิน อำนาจศาลแขวง ที่จะพิจารณาพิพากษาได้นั้น ศาลแขวงมีอำนาจไต่สวนมูลฟ้อง และเห็นว่า ไม่มีมูล ก็มีอำนาจพิพากษายกฟ้องได้ คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 321 ถึง 322/2483 นายพอพึ่ง โจทก์ นายพอพึ่งจำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยฐานเบิกความเท็จตามกฎหมายรัษฎอาญามาตรา 155 พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2477 มาตรา 4 ศาลแขวงเบตงไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่า คดี ไม่มีผล พิพากษายกฟ้องโจทก์ โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์เห็นว่า คดีนี้มีอัตราโทษสูงกว่าที่พระราชพระธรรมนูญศาลยุติธรรมพ.ศ. 2482 มาตรา 22 อนุมาตรา 4 กำหนดไว้ให้ศาลแขวงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาได้ ศาลแขวงจึงไม่มีอำนาจไต่สวนมูลฟ้อง ที่ศาลแขวงไต่สวนมูลฟ้อง และพิพากษาให้ยกฟ้องนั้น ไม่ชอบ พิพากษาให้ยก เสีย โดย ไม่วินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาเห็นว่า คดีนี้แม้จะเกิน กว่า อำนาจของศาลแขวงที่จะพิจารณาพิพากษาได้ก็ตาม แต่พระธรรมนูญศาลยุติธรรมที่แก้ไขใหม่ มาตรา 15 ถึง 22 อนุมาตรา 2 บัญญัติให้ศาลแขวงมีอำนาจทำการไต่สวน มูลฟ้อง และมีคำสั่งในคดีอาญาได้ทั่วไป โดยไม่ได้จำกัดถึงอัตราโทษแต่อย่างใดศาลแขวงจึงมีอำนาจไต่สวนและสั่งคดีนี้ได้ สำหรับมาตรา 167 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งกล่าวในเรื่องไต่สวนมูลฟ้องนั้น มิได้เป็นบทบังคับว่า ไต่สวนมูลฟ้องที่ศาลไหน จะต้องพิจารณาที่ศาลนั้น เป็นแต่บัญญัติในเรื่อง กระบวนพิจารณา บรรยายวิธีการที่พึงปฏิบัติเท่านั้น มิใช่เป็นบทกำหนดอำนาจศาล ในข้อที่ศาลอุทธรณ์กล่าวว่าศาลแขวงไม่มีอำนาจ พิพากษา ในกรณีที่ไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่า ไม่มีมูลโดยเป็นการวินิจฉัยข้อพิพาทในคดีผิดต่อมาตรา 21 อนุมาตรา 2 แห่งพระธรรมนูญศาลยุติธรรมที่แก้ไขใหม่นั้นศาลฎีกาเห็นว่า มาตราที่กล่าวนี้ เป็นบทบัญญัติวางหลักทั่วไป ส่วนมาตรา 22 อนุมาตรา 2 เป็นบทบัญญัติเฉพาะ กรณี ถ้าศาลแขวงสั่งยกฟ้องก็เป็นการดำเนินการตามมาตรา 22 อนุมาตรา 2 จะถือว่าเป็นการผิดต่อ มาตรา 20 อนุมาตรา 2 หาได้ไม่ จึงพิพากษาให้ศาลอุทธรณ์ พิจารณาพิพากษาที่โจทก์อุทธรณ์ต่อไปใหม่ ตาม ตรากระบวนความ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 167 ถ้าปรากฏว่าคดีมีมูล ให้ศาลประทับฟ้องไว้พิจารณาต่อไปเฉพาะกระทงที่มีมูล ถ้าคดีไม่มีมูลให้พิพากษายกฟ้อง มาตรา 167 วรรค 2 คำสั่งของศาลที่ว่าคดีมีมูล ให้แสดงข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย พร้อมเหตุผลประกอบตามสมควรด้วย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 170 คำสั่งของศาล ที่ให้คดีมีมูลย่อมเด็ดขาดแต่คำสั่งที่ว่าคดีไม่มีมูลนั้น โจทก์มีอำนาจอุทธรณ์ฎีกาได้ตามบทบัญญัติว่าด้วยลักษณะอุทธรณ์ฎีกา มาตรา 170 วรรค 2 ถ้าโจทก์ร้องขอศาลจะขังจำเลยไว้หรือปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์ฎีกาก็ได้